ครับ พี่เท้งครับเรื่องลงพื้นที่วันนี้ครับปัตตานี ต่างจากพื้นที่ยะลาเมื่อวานนี้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าบรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาที่โรงแรม ซี เอส เนี่ยเราก็เมื่อกี้ไปที่บาราโฮมนะก็เป็นชุมชนนะครับที่เป็นชุมชนเก่าแก่แล้วก็ทางประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็มีการผลิตผ้านะครับที่ทำด้วยมือวาดมือแล้วก็ปริ้นด้วยดิจิตอลนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะครับก็มีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเนี่ยมาจองนะครับวันนี้เนี่ยเห็นว่าทัวร์ก็เต็มอยู่นะครับก็เป็นตัวอย่างดีๆนะครับที่วันนี้เนี่ยนอกจากมาคุยกับภาคประชาสังคมแล้วเราก็ไปคุยกับในชุมชนด้วย นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมี วาระที่ต้องไปคุยกับภาคประชาสังคมต่อนะครับในการพูดคุยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับในจังหวัดชายแดนใต้รวมถึงประเด็นอื่นๆด้วยครับ
เมื่อวานนี้เป็นเรื่องความมั่นคงแต่วันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจมองเห็นศักยภาพอะไรในในชายแดนใต้ที่จากที่ลงพื้นที่มาบ้างครับ
ครับ จริงๆในจังหวัดชายแดนใต้ก็มีประเด็นหลายๆเรื่องที่สามารถพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวได้นะครับอย่างแรกเลยที่นี่เนี่ยอากาศสะอาดนะไม่ได้มีฤดูฝุ่นนะครับเหมือนในหลายๆภูมิภาคนะครับทั่วทั้งประเทศแล้วก็ในขณะเดียวกันเรายังพบว่ายังมีอีกหลายๆประเด็นนะครับในจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพัฒนาการของเด็กช่วงปฐมวัยรวมถึงเรื่องการศึกษาต่างๆนะครับซึ่งจริงๆประเด็นการพัฒนาต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะปักหมุดเริ่มต้นได้ต้องเริ่มต้นที่กระบวนการสันติภาพจังหวัดชายแดนใต้นะครับรวมถึงใช้กลไกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับถ้าเราดูตัวเลขของการท่องเที่ยวทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวเองหรือว่ารายได้ต่อหัวของนักท่องเที่ยวที่มาใช้นะครับในแต่ละวันเนี่ยก็มีแนวโน้มดีขึ้น
ครับ
นะครับถึงแม้จะยังไม่ได้เท่ากับก่อนเกิดวิกฤตโควิดนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆมีศักยภาพหลายๆด้านที่เราสามารถพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวได้แล้วก็พัฒนาเรื่องสังคมได้ด้วยนะเมื่อวานตอนเย็นก็มีไปดูตัวอย่างที่เทศบาลนครยะลานะก็พบว่าทางนายกนะครับก็มีนโยบายในการทำครัวกลางให้กับเด็กคือนอกจากมีอาหารกลางวันแค่หนึ่งมื้อก็ทาง ทางเทศบาลเนี่ยก็ทำอาหารเช้าให้กับเด็กเพิ่มอีกหนึ่งมื้อด้วยนะวันนี้ก็เป็นตัวอย่างดีๆที่ท้องถิ่นเนี่ยสามารถพัฒนานโยบายที่ช่วยเสริมสร้างโภชนาการให้กับเด็กปฐมวัยได้
มองยุทธศาสตร์การพัฒนาภาคใต้ของรัฐบาลยังไงบ้างเพราะเหมือนตอนนี้แกงแยกไปอยู่ระหว่างความมั่นคงก็ส่วนหนึ่งเรื่องของเศรษฐกิจมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดูแลอะไรเงี้ย
ครับจริงๆทั้งสองภาคส่วนควรจะต้องเอ่อ สอดประสานกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ได้หารือกับหน่วยงานเมื่อวานทั้งกรมนเองแล้วก็สบตเองเนี่ยพบว่าปัจจุบันโดยส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ภายใต้ คล้ายๆว่าทิศทางของความมั่นคงเป็นหลักนะครับซึ่งเรื่องนี้ ในจุดยืนของพวกเรานะครับเราก็อยากผลักดันให้มีการบังคับใช้กฎหมายพิเศษที่น้อยลงมีการทบทวนนะมาตรการในการใช้กฎหมายพิเศษต่างๆล่าสุดก็มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการจับ สื่อมวลชนอาสานะครับวัตนีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยผมเองก็อยากผลักดันไปสู่การใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการร่วมพัฒนานะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในวงประชุมสบตเมื่อวานที่รองผู้ว่าเข้าร่วมประชุมด้วยเนี่ยก็เห็นเป็นในทิศทางเดียวกันครับ
เรื่องเรื่อง เรื่องอ่าผู้สื่อข่าวที่ปัตตานีอะค่ะ หลายคนก็มองว่ามันเหมือนเป็นการใช้กฎหมายที่เหมือนแบบ สแลปฟ้องปิดปากอย่างเงี้ยค่ะในความเห็นของพี่เท้งเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ต้องรอดูความชัดเจนของเจ้าหน้าที่นะครับแน่นอนที่สุดเราไม่อยากให้เกิดการใช้กฎหมายพิเศษนะครับหรือว่าอำนาจพิเศษโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปคุกคามหรือว่าไปกดทับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนะแต่ว่าก็ต้องรอดูก่อนรอคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ก่อนว่าที่เข้าไปจับกุมเนี่ยด้วยข้อหาอะไรนะครับด้วยการกระทำอะไรซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราก็มีตัวแทนที่คอยติดตามในพื้นที่อย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
เห็นเหมือนทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการคุมตัวที่โปร่งใสแล้วก็มีการอ้างว่าในส่วนของผู้สื่อข่าวอ่ะมีการทำเพจเพื่อที่จะไปใส่ร้ายทางเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานรัฐอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องรอดูความชัดเจนนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่ามีความโปร่งใสเนี่ยเดี๋ยวยังไงตัวแทนของพวกเราเข้าไปขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่สามารถให้ข้อมูลชี้แจงได้หมดนะครับตรงไปตรงมาผมก็คิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไรครับ
เมื่อวานนี้เห็นมีการพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงกอรมนด้วยเรื่องของการใช้กฎหมายพิเศษเขาก็เหมือนกับรับปากว่าจะใช้เท่าที่จำเป็นแต่ก็เกิดเหตุการณ์นี้ในขณะที่เราลงพื้นที่
ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยประชาชนในพื้นที่บางทีอาจจะยังไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อเจ้าหน้าที่รัฐอย่างดีเท่าที่ควรนะครับซึ่งจริงๆเป็นหัวใจสำคัญในการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพนะเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเราก็จะผลักดันต่อเมื่อวานที่ได้มีการประชุมหารือไปแล้วก็คือในเรื่องของความโปร่งใสในการตั้งด่านตรวจก็คือไปตรวจด่านที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจไปเนี่ยซึ่งก็จะเดินหน้าต่อเพราะว่าทางท่านแม่ครับแม่ทัพภาคก็ยินดีที่จะให้คณะทำงานของเราเข้าไปสำรวจในพื้นที่ร่วมกันครับ
ในระยะยาวเราจะแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างครับในในสภาหรือในกรรมาธิการ
ผมคิดว่ากลไกในสภาก็เป็นกลไกที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าเป็นเวทีที่ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถเข้าไปสะท้อนเสียงนะครับในพื้นที่ปลอดภัยได้ในสภาผู้แทนราษฎรนะหมุดหมายแรกที่ต้องตั้งให้ตรงกันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังขาดความชัดเจนกับรัฐบาลจากรัฐบาลก็คือในเรื่องของการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีครม.สัญจรมาในพื้นที่สิ่งที่น่าจับตามองเป็นที่สุดก็คือรัฐบาลจะมีการสื่อสารในเรื่องนี้มากน้อยอย่างไรอย่างน้อยๆการแต่งตั้งตัวแทนหรือหัวหน้าคณะทำงานฝั่งไทยที่เป็นตัวแทนในการเจรจาเดินหน้ากระบวนการสันติภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับหลังจากนั้นพอมีธงที่ชัดนะครับว่าเรามุ่งเป้าไปที่การเดินหน้ากระบวนการสันติภาพแล้วเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ก็สำคัญไม่แพ้กันซึ่งต้องเดินคู่ขนานกันครับ
ในขณะที่วันนี้ครับมาลงพื้นที่ภาคใต้แต่ว่ากรุงเทพอะครับฝุ่นเยอะติดอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับหกของโลก ตรงนี้ครับมันมันตอกย้ำถึงอะไรบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็ยังมีช่องว่างมาตรการหลายๆอย่างนะครับระหว่างรัฐบาลส่วนกลางกับผู้ว่านะครับซึ่งณตอนนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่มีการสื่อสารไปแล้วเรื่องของการมอบอำนาจให้กับผู้ว่าหรือว่ากทมนะครับในการเป็นเจ้าพนักงานตรวจตามพรบขนส่งทางบกให้ผู้ว่ามีอำนาจในการตรวจ รถยนต์ที่มีจำนวนหกล้อขึ้นไปนะครับซึ่งยังมีอีกหลายมาตรการนะครับที่ทางท้องถิ่นเนี่ยรอการมอบอำนาจกระจายอำนาจจากส่วนกลางซึ่งการประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับตอนบ่ายเนี่ยในกรรมาธิการที่ดินเราก็วางเป้าหมายไปว่าจะนำมาตรการต่างๆเหล่านี้ที่เป็นช่องว่างนะครับระหว่างรัฐบาลกลางกับท้องถิ่นเนี่ยมาพูดคุยกันว่าแต่ละฝ่ายจะดำเนินการให้เสร็จเมื่อไหร่ครับ
เรื่องการติดตามมาตรการที่รัฐบาลเคยทำไปแล้วอย่างเช่นรถไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยครับก็บอกว่ามันมีประสิทธิภาพตรงนี้ฝ่ายค้านเรามองแบบเดียวกันไหม
ผมคิดว่าก็ช่วยเหลือได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าปัญหาฝุ่นมาจากหลายๆช่องทางนอกจากเรื่องของจากยานพาหนะรถยนต์แล้วเนี่ยเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมก็มีความสำคัญซึ่งก็จะเป็นช่องว่างอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับที่รอให้รัฐบาลเนี่ยมอบอำนาจให้กับส่วนท้องถิ่นรวมถึงการประกาศกรุงเทพมหานครให้เป็นเขตควบคุมมลพิษด้วยนะเพื่อให้กรุงเทพมหานคร กำกับดูแลปัญหามลพิษอย่างรอบด้านมากยิ่งขึ้น
ตัวนายกรัฐมนตรีเองควรจะออกมา reaction ให้ให้ เร็วกว่านี้ไหมครับกับเรื่องนี้
ครับผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือในเรื่องของความชัดเจนนะครับแน่นอนที่สุดหากเราย้อนมองเอ่อมองย้อนไปหลายๆเดือนหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมีการออกข้อสั่งการให้ข่าวออกนโยบายมาเยอะมากเพียงแต่ว่าการกระทำนะครับที่ช่วยอุดช่องว่างต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้มีการเดินหน้านโยบายอย่างจริงจังเนี่ยยังอาจจะยังไม่เห็นเอ่อยังมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร นะครับก็คาดหวังว่าในที่ประชุมกรรมาธิการพรุ่งนี้เนี่ยเราอยากจะได้ความชัดเจนจากตัวแทนที่นายกหรือผู้ว่าส่งมาว่าแต่ละมาตรการที่ยังเป็นช่องว่างอยู่เนี่ยอะไรจะทำเมื่อไหร่โดยใครครับ
กระแสปรับครม.หน่อยครับช่วงนี้มีกระแสค่อนข้างแรงครับในในช่วงนี้มองเรื่องการปรับครม.ไงบ้างถ้าสมมติว่าปรับมาแล้วเอา ธรรมนัสมานั่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับในเรื่องของการปรับครม.ก็เป็นอำนาจของนายกโดยตรงคนเดียวนะครับนายกจะปรับหรือแต่งตั้งใครก็อยู่ที่ดุลพินิจของนายกนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ รัฐบาลหรือตัวนายกเองก็ต้องตัดสินใจครับ
กังวลไหมคะ เพราะว่าหลาย ๆ ฝ่ายก็มองว่าการปรับคณะรัฐมนตรีก็เหมือนกับการแบ่งผลประโยชน์กันระหว่างพรรคร่วมเป็นการต่อรองเก้าอี้กันนะคะ ในส่วนเราเป็นผู้นำฝ่ายค้านมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ไม่อยากให้การแต่งตั้งครม.เป็นไปตามโควต้าหรือระบบแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์กันระหว่างพรรคการเมืองนะครับเราอยากเห็นการแต่งตั้งครม.ที่เป็นไปตามความรู้ความสามารถของรัฐมนตรีแต่ละคนนะครับเรื่องนี้ก็ต้อง ถามไปที่นายกโดยตรงครับ
ถ้าเขาชิงปรับก่อนที่เราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ที่จะเกิดขึ้นเดือนมีนาคมนี้แหละครับ
ก็ยังเดินหน้าต่อได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีการปรับครม.ก่อนสุดท้ายอำนาจในการปรับครม.ก็เป็นของนายกเพราะฉะนั้นถ้าจะปรับครม.เพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงนายกก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วครับ
อื ตำแหน่งของที่ที่คนจับตามองก็คือร้อยเอกธรรมนัสตรงนี้ถ้ากลับมาเนี่ยมันจะมีติดติดเอ่อเรื่องเงื่อนไขจริยธรรม
จริยธรรม
ไหมครับมองตรงนี้
ครับก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็แน่นอนที่สุดในเรื่องของเงื่อนไขจริยธรรมเนี่ยเราเองก็เคยวางหลักการเอาไว้เหมือนกันนะว่ากลไกในการตรวจสอบจริยธรรมเนี่ยก็ควรจะเป็นหน้าที่ขององค์กรนั้นๆนะครับในการตรวจสอบครับ
มองถึงเสถียรภาพของรัฐบาลนะคะ ถ้ามีการปรับร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาอยู่ในคณะรัฐมนตรีอะค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องที่ทางนายกนะครับแล้วก็รัฐบาลจะต้องตัดสินใจนะครับส่วนว่าจะส่งผลถึงเสถียรภาพหรือเปล่าอยู่ที่ความชอบธรรมของครม.ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าปรับครม.แล้วเนี่ยค้านสายตาประชาชนเนี่ยตอนนั้นก็เสถียรภาพของรัฐบาลก็น่าจะไม่มั่นคงครับ
ตอนนี้เหมือนมีความพยายามจะเขย่าเก้าอี้ของประธานสภา มันจะทำให้เรื่องการแก้ไขหรือว่ากฎหมายอื่นๆเนี่ยสะดุด
ครับก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่ากลไกฝ่ายนิติบัญญัติของสภาเองเนี่ยก็ควรจะต้องเดินหน้าถ่วงดุลตรวจสอบทางฝั่งบริหารได้นะครับ
เรื่องเห็นคลิปอาจารย์วันนอร์เนี่ยครับที่ที่มีการปล่อยออกมามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าคนที่จะชี้แจงได้ดีที่สุดก็คือท่านประธานวันนอร์เองนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่ควรจะต้องตอบคำถามให้มีความชัดเจนที่สุดก็อาจจะเป็นท่านประธานรัฐสภาครับ
เรื่องนี้มันการไปพบกันต่อให้ไม่มีเรื่องอะไรแต่ว่ามันเป็นส่วนได้ส่วนเสียเพราะเป็นการแต่งตั้งปปชแล้วตรงนี้ครับจะต้องมีการตรวจสอบไหมครับ
ครับก็ยังไงในฐานะที่ผมเป็นกรรมการสรรหาด้วยนะครับในส่วนขององค์กรอิสระในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับแต่ตอนนี้อาจจะยังให้รายละเอียดอะไรมากไม่ได้ครับ
จะต้องมีการพูดคุยกับอาจารย์วันนอร์ไหมครับเรื่องนี้ว่าความเป็นมานี่มันเป็นยังไง
อืมคนจะสงสัยในความโปร่งใสในการแต่งตั้งหลังจากนี้ไหมคะ
ครับ
หรือว่ายังไงเราจะปรับยังไงหรือว่าใช้วิธีการยังไง
ครับในการพูดคุยก็คงไม่ได้เป็นการพูดคุยหลังบ้านเพื่อที่จะมีการตกลงอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังที่ประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับถ้าจะต้องมีการพูดคุยกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าเวทีในกรรมการสรรหาเองก็จะเป็นเวทีที่ดีที่สุดนะครับ
มองว่าคนปล่อยคลิป มีเป้าประสงค์อะไรครับในการปล่อยออกมาเนี่ย
ครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับในการที่จะพยายามเขย่าเก้าอี้หรือมีการต่อรองอะไรบางอย่างทางการเมืองกันหรือว่าหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็ไม่สามารถตอบแทนท่านประธานวันนอร์ได้เหมือนกัน
มันจะกระทบภาพลักษณ์ของฝ่ายนิติบัญญัติไหมครับพี่เท้ง
ครับเอ่อเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่การทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ประชาชนมากที่สุดนะก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าผู้นำฝ่ายค้านในฐานะที่เป็นกรรมการคนหนึ่งนะในกรรมการสรรหาก็จะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดครับ
เขาขอถามเรื่อง call center เมื่อวานนี้แล้วเหมือนมีทางการตอบโต้มาจากหมอชิตตูเรื่องของว่าเอ่อ
สุดท้ายแล้วเป็นคนไทย
สุดท้ายแล้ว คนไทยแหละครับที่ที่พยายาม ผลักดันให้เข้าไปสู่เมียนมาเหยื่อตัวประกันเหล่านี้ครับเพราะเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ลอยมาในอากาศตรงนี้มองยังไง
ครับก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะเป็นทางออกก็คือการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาของเจ้าหน้าที่รัฐนะไม่ว่าฝั่งนั้นเขาจะมีข้อกล่าวอ้างอย่างไรถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเดินดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไร
เรื่องนี้จะถูกนำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยไหมครับถ้า
ก็รอดูนะครับรอดูต่อไปตอนนี้อาจจะยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากครับ
อืมจะต้องจัดการเร่งด่วนไหมครับก็คือตอนนี้ตัวหลักคนที่เป็นทำหน้าที่หลักคืออย่างคุณภูมิธรรมแต่ตัวนายกเองต้อง reaction กับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เอ่อก็ตัวนายกเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าในฝ่ายบริหารนะครับอะไรที่เป็นข้อสงสัยของสังคมนะก็อย่างที่บอกว่าสังคมจะสิ้นสงสัยได้ก็คือการดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาเพราะนั้นนายกเองก็จะเป็นคนที่มีส่วนรับผิดชอบที่สุดคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
อย่างตัวนายกกำกับดูแลตำรวจเองอะครับ เราเมื่อวานก็มีการโยกย้ายไปแล้วตรงนี้ครับจะต้องเข้าไปดูแลยังไงอีกบ้าง
ครับเอ่อผมคิดว่าในเรื่องของการให้ข้อมูลนะครับที่โปร่งใสนะครับต่อสาธารณะต่อประชาชนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณขณะนี้นะครับก็ทุกๆข้อคำถามที่เรามีข้อสงสัยอยู่ก็ถ้านายกออกมาตอบชี้แจงได้ด้วยตัวเองก็จะดีที่สุดครับ